กรรมกรข่าวซะหน่อย
อ๋อเมื่อเช้านี้ค่ะ เดี๋ยวหลังไมค์จะเล่าให้ฟังถึงเบื้องหลังว่าทำไมพี่หนุ่มตัดสินใจขึ้นไปหาพี่ยุทธข้างบน
เออ
แต่พอขึ้นไปแล้วอะค่ะ ตอนแรกพี่หนุ่มตั้งใจว่าจะไปยืนฟังเฉยๆพี่ยุทธก็ให้เข้าไปด้วย เพราะว่าสัมภาษณ์ทางคุณกฤษอนงค์อยู่
ครับ
คำถามแรกที่พี่หนุ่มถามเจ๊พัดก็คือทำไมพี่ตีราคาผม 20 ล้านบาท
อืม
เจ๊พัดก็พยายามบอกนะคะ บอกว่า 20 ล้านมันคือแผนงานสำหรับพี่หนุ่มเนี่ยมันไม่สามารถตีมูลค่าพี่หนุ่มได้ รายการพี่มันอันดับหนึ่งของประเทศไทย ทางพี่ยุทธถามย้ำเหมือนกันนะคะว่า คือ 20 ล้านเนี่ยจะจ่ายให้คุณพัฒก็ต่อเมื่อไปออกโหนกระแส แล้วจบสวยๆ happy ending ใช่ไหม ทางคุณพัฒก็พยายามบอกนะคะ บอกว่าไม่ใช่ มันเป็นแผนงาน ไม่ได้เกี่ยวว่าจะเอาเงินนี้ไปจ่ายพี่หนุ่มลองฟังดูค่ะ
ผมเป็นคนกลางฟังว่าคุณเขียนสคริปต์ให้หนุ่ม
เปล่าพี่ พัดจะไปเขียนสคริปต์พี่หนุ่มได้ยังไง
อันในคลิปที่ฟังออกมา
พัดเป็นใครพัดเป็นใคร
ไม่แต่เนื้อที่ฟังออกมาเนี่ยมันบอกว่าสุดท้ายแล้วพี่คือพัด กับพี่หนุ่ม
ครับ
เขียนบทไว้ว่า ใส่ความผิดมาเลยแต่อันไหนที่พอตอบได้และสุดท้ายพี่หนุ่มจะเป็นคนพลิกเองตามสคริปต์ที่เรากับหมายถึงพัดกับพี่หนุ่มได้เขียนเอาไว้ว่า
ครับ อืม
มันเป็นความผิดที่พรบสคบ
นะคะ
ก็แก้ไขได้นี่
อืม
ก็ไปสคบสิแล้วคุณพัดก็บอกกับทางด้านของบอสปันว่าจบไหม
ค่ะ
นั่น
อืม
แล้วบอสปันถึงขนาดถามเลยว่ามันจะทำได้ง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
คือถ้าวันเนี้ยพัด ค่ะ
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยใครฟังก็เป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะค่ะอย่างนี้นะคะในข้อที่จริงพัดเชื่อว่าพี่หนุ่มเองเนี่ยเวลาพัดดูรายการพี่หนุ่มพี่หนุ่มก็จะมีในส่วนของวิจารณญาณว่าถ้ามันฟังได้มันฟังเข้าท่าหรือว่ามันฟังแล้วมันมีเหตุผลพี่หนุ่มก็จะเป็นมุมที่มันก็ฟังได้
ท่อนหนึ่ง ถ้าไม่รู้จักหนุ่มกรรชัยเหรอถ้าจะรบกับเขาต้องความจริงสู้กับเขาหนีไม่มีประโยชน์หนีจะเป็นแบบตักหมายถึงทองคำ
อ่า
ให้ชนแบบมนุษย์มีสมองแบบมีของ ของของเธอคือฉันไงของของเธอคือเงินเธอ100เสีย20แบบนี้ แทนที่จะเอาเงินของเธอไปหมดหนุ่มจะเป็นตัวเบรกตำรวจได้นะ นี่ ไปบอกอย่างนี้ได้ยังไงคุณพัฒน์
คือข้อความทั้งหมดเนี่ยนะคะมันก็เป็นประเด็นในส่วนที่เราคุยกันมันมีก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ทั้งหมดใน